เอาเลย จะพูดอะไรก็พูดไว้เลย เพราะว่าฉันอัดทุกอย่างไว้หมดแล้ว และฉันก็อัพขึ้นคลาวด์ไว้แล้วด้วย ต่อให้ฉันเป็นอะไร หรือว่าต่อให้โทรศัพท์พังนะ ไฟล์มันก็อัพโหลดไปแล้วค่ะ แน่จริงก็ขู่เลยดิ จะทำอะไรนะ
หมายถึงว่าเธอมี digital footprint แล้วอยู่บน cloud ไม่มีทางหายไปใช่ไหม
แน่นอน ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยฉันกับเจ้าหลงไปเลย
ปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
ปล่อย ปล่อย ปล่อยกลับกุเทพเลยสิ แม่พิธีกรสาวเจนนี่พิธีกรดัง beauty beauty
Beauty beauty
ไหนไหนเธอก็มีข้อมูลอยู่บน cloud บนก้อนเมฆและมันไม่หายไปไหน แต่ฉันสงสัยเหลือเกินตาโชติกับชาวบ้านควันหลงรู้เรื่องสาวๆเธอหรือเปล่า ฮะรู้หรือเปล่า
แกต้องการอะไรคะ
อย่างนี้แปลว่ายังไม่รู้ใช่ไหม ตายแล้วตายแล้วแล้วถ้าเกิดทุกคนรู้เขาจะทำยังไง เขาจะร่วมมือกับเธอคนที่มีประวัติเฉาๆพัฒนาหมู่บ้านนี่เหรอ เอางี้ไหม เอางี้ไหม ฉันว่าเธอหายไปเลย หายไปจากหมู่บ้านนี้ หายไปเหมือนกับว่าไม่เคยกลับมามาก่อน หายไปเหมือนกับว่าเธอไม่เคยมาที่นี่มาก่อน นี่ฉันหวังดีนะ ในฐานะ ฉันเห็นกตาโชติ ว่าไง
เอาเลย แกจะทำอะไรก็ทำเลย ฉันไม่หนีแล้วก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นด้วย ไอ้ผู้ใหญ่บ้า ไอ้ผู้ใหญ่ขี้โกง ไอ้ผู้ใหญ่ขี้ขโมย ไอ้ผู้ใหญ่จอมปลอม ไอ้เฟคคาร์บอย
เฮ้ยไอ้พวกซู ครับ พวกมึง ปล่อยให้มันด่าหูฮาอย่างนี้เหรอจับมันตบไปสะสมแล้ว
เฮ้ย
รถรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุด หยุด เดี๋ยวเจฟขึ้นรถ
ฮะ
ขับไปหน่อย
เออ เจ้าหลง นายเร็วๆ
ออกรถเลย
เฮ้ยรีบเอารีบเอาเร็วสิเฮ้ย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 